คนรวย <coughs> คนมันรวยมันทำอะไรมันไม่ผิดหรอกเพราะอะไรเงินเขามีเยอะ เขาจะตั้งเขาจะปั่นแค่ไหนก็ได้ มันเป็นของเล่นของคนรวยส่วนคนจนๆนะอย่าลิอย่าหลงเข้าไปเล่นเป็นอันขาด ให้ทุกคนมีสติคนที่ไม่มีตังค์อย่าลิเข้าไปเรื่องเลยเรื่องแบบนี้คุณจะเสียเงินฟรี มันต้องให้สติเขาแบบนี้สอนนะไม่ใช่ว่า คือเขาพูดมีคนเชื่อแค่สิบคนยี่สิบคนมันคือประโยชน์ให้คิดถึงประโยชน์สิ โยมเดียวมันก็ไม่ได้ไปคิดว่ามันจะไปพูดถึงขนาดนั้นมันเป็นก็เป็นคอนเทนต์มันอาจจะพูดเลยไปลามไปนิดนึง จะให้อภัยกันได้คุณโยม อาจจะเล่นพรนะคุณโยมนะ วันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องนักวิชาการสักหน่อยนะ นักวิชาการที่เก่งด้านความรู้ นะ นักวิชาการที่เก่งเรื่องพระไตรปิฎกนะ ทุกคนออกมาบอกมาสอนนะ น่าอนุโมทนาสาธุนะ เพื่อใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองให้มันเกิดประโยชน์ อาตมาไม่ใช่คนเก่ง บวชไม่นาน ก็อยากบอกให้โยมได้รู้ไว้ว่า ถ้าเราคิดจะเป็นคนทำคลิปหรือจะเป็นคนสอนคน มันมีธรรมดาคนว่า เรื่อง หิวแสง หรือเรื่อง ทุกอย่างในการทำคลิปนะมันมีมาหมดแหละ อยากดังหิวแสงเรื่องพวกนี้มันเป็นปกติ แต่ถ้าคุณบอกคุณรู้ธรรมะจริงๆนะ เขาว่าแค่นี้มันข้ามง่ายนะอย่าไปถืออย่าไปเก็บอย่าไปหัวซามัน ให้เราคิดซะว่า เราน่ะ สิ่งที่เราทำอ่ะมันยิ่งใหญ่กว่านั้น การที่จะให้ความรู้คนมาฟังก่อนว่าเขาพูดอะไรแต่อาตมาจะบอกว่า จะให้เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดกัน ต่างคนต่างสอนมันมีประโยชน์เพราะอะไร แม้คุณจะสอนให้คนเลิกงมงายเลิกโง่ได้สักคนหนึ่งนั่นคือประโยชน์ อย่าไปมองทุกอย่างว่าทุกคนมันจะเข้าใจหมดมันเข้าใจเหมือนกันไม่ได้คุณโยม อย่างนี้ก็ขอบอกไว้ด้วยว่าการที่คนเราที่จะทำคลิปเรื่องที่เขาจะพูดเรานี่ หิวแสงบ้างอยากดังบ้างมันคือเรื่องปก
ใครดูที่คุณนัท ให้สัมภาษณ์ที่ไทยนิวนะคะในครั้งแรกเลยที่ที่พูดเรื่องดีเบตนะคะ ทางไทยนิวเขาก็ถามนะเจ้าอาเขาก็ถามมาว่า คุณนัทติดไหมเรื่องพูดคำหยาบเขาโอ้ไม่ติด เรื่องด่ากระทบคนอื่นอันนี้ไม่ติดเหมือนกันเดี๋ยวกระทบใครเดี๋ยวเขาไม่ไหวเขาก็ยิงยิงทิ้งเอง คุณนัทก็พูดอย่างนี้ นะคะเพราะว่าการพูดกระทบคนอื่นมันก่อให้เกิดการวิวาท วันนี้คดีมาแล้ววันไหนก็สูงมาไม่รู้ เห็นไหมเราไม่มีทางรู้หรอกว่าใครเป็นใครเราไม่มีทางรู้หรอกมือที่มองไม่เห็นมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด เรารู้ไม่ได้หรอก แล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงตรัสนะคะว่าแสดงธรรมเนี่ยอย่ายกตนอย่ากระทบคนอื่น ให้แสดงไปตามตามลำดับตั้งจิตไว้ในเมตตาในกรุณาแล้วจึงแสดง ทำไมต้องตั้งจิตไว้ในกรุณาแล้วจึงแสดงด้วยล่ะก็เพราะว่าถ้าตั้งจิตไว้ในโทสะแล้วแสดงเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้น
เอาจริงๆนะ สิ่งที่พูดมามันก็ถูกแต่บริบทสังคมของทุกวันนี่ มันต้องใช้ยาแรงๆแล้ว พอใช้ยาแรงเสร็จเราเปลี่ยนบริบทก็ได้เราเปลี่ยนตอนไหนก็ยังทัน ไม่ใช่ว่าเราจะทำเหมือนก่อนไม่ใช่ว่าคนเรามันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้แต่ว่าให้ คือต้องใช้ยาแรงๆก่อนแล้วค่อยมาปรับพอเขาเย็นลงอ่อนลงมันก็จะปรับได้ อยากให้เข้าใจแบบนี้ทุกคนมีหน้าที่สอนเหมือนกันหมดทุกคนแต่ บอกให้เลยว่าการที่จะ ไปเอา คนอื่นมาพูดมาพาดพิงในบริบทแบบนี้ อาตมาบอกว่ามันไม่สมควรมันจะเสื่อมมันจะเสียศรัทธาจากที่เราจะได้เรากลับไม่ได้อืม
เพราะฉะนั้น การแสดงธรรม ที่ยกตนและกระทบผู้อื่นมันจะก่อให้เกิดปัญหาแบบนี้แหละ ไม่ใช่ว่า ใครมาอิจฉา ใครมาริษยาใครมาหิวแสงหรอกถ้าคิดแบบนั้นปัญหานี้แก้ไม่ได้ เพราะแก้ปัญหาไม่ถูกจุดวิเคราะห์ปัญหาไม่ตรงตามความเป็นจริง ถ้าวิเคราะห์ปัญหาได้ตรงตามความเป็นจริงเมื่อไหร่ปัญหานี้จะแก้ได้ ต่อให้คดีนี้จบสมมุติว่ารอด มีสองอย่างคือรอดกับร่วงส่วนรอดเนี่ยรอดอย่างไหนเรื่องนึงนะ รอดอย่างชนะ กำชัยชนะออกมาเลย หรือรอดอย่างไม่ติดคุกก็เรียกว่ารอด สมมุติว่าคดีนี้รอด แล้วยังไม่ปรับปรุงแก้ไข พฤติกรรมของตนเอง นะคะแล้วคิดว่าเรื่องใหม่จะไม่เกิดหรอไม่เดี๋ยวมันก็ต้องเกิดอีก เกิดวนๆไปอย่างนี้ ตราบเท่าที่ ทั้งผู้สนับสนุน ในส่วนที่เป็น เอฟ ซี มีปัญญาหรือในส่วนของด้อมทุย
นี่ข้อเสียของคุณโยมล่ะนะ ข้อเสียของคุณโยมคืออะไร คือไปว่าคนที่เขาฟังคนนู้นคนนี้ เป็นด้อมอย่างนู้นอย่างนี้นะ จะเกิดข้อเสียขึ้นกับตัวเอง เพราะอะไรในเมื่อตัวเองตั้งขึ้นว่าเป็นคนรู้พระไตรปิฎก ตั้งหน้าตั้งตาข้ามไปเลยคำเขาว่าเล็กๆน้อยๆนั้น อ่าฉันจะสอนสิ่งที่มันถูกต้องสอนนำหน้าไปสอนนำหน้าไป อืมอันไหนมันผิดบอกกล่าวกัน ไม่ใช่ว่าไปเก็บเอาสิ่งเล็กๆเม็ดทรายเล็กๆนะ ไปโยนขึ้นแล้วมันเข้าตาตัวเองมันแสบมันร้อน ข้ามได้ข้าม ตั้งมุ่งหน้ามุ่งตาสอนไปเลย อ่าคุณจะสอนเรื่องพระไตรปิฎกใช่ไหมก็เก่งพระไตรปิฎกสอนไปเลยแบบเนี้ยแต่เมื่อไหร่ถ้าวนเวียนซ้ำๆกลับมาพูดเรื่อง เอฟ เอฟ ซี ของเขานะ ทุกคนมันร้อยพ่อพันแม่ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้หรอกคำพวกนี้นะ เมื่อไหร่คุณสอนดีที่สุดหรือโยมสอนดีที่สุดนะอาตมาบอกให้ได้เลยว่าวันนั้นเขาก็จะหันกลับมาชมคุณเอง เมื่อตอนนี้มันเป็นกระแสอยู่ ใจเย็นๆนะค่อยๆบอกค่อยๆกล่าวค่อยๆสอนไปเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ถ้าดึงดราม่าเข้ามานะคุณจะปวดหัว
สมมติฐานผิด ว่าอิจฉา ว่าหิวแสง ว่าขัดผลประโยชน์เสียผลประโยชน์คนนั้นเสียผลประโยชน์คนนี้เสียผลประโยชน์ ปัญหานี้แก้ไม่ได้ คนที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยคุณนัทยังไม่เห็นใครเสียผลประโยชน์เลย หลวงพี่น้ำฝนเหรอ หลวงพี่น้ำฝนออกมาตำหนิ ถามว่าก่อนหน้านี้หลวงพี่น้ำฝนไม่เคยยุ่งท่านก็ไม่เคยยุ่ง ท่านออกมาตำหนิเรื่องอะไรท่านท่านยอมรับไม่ได้ท่านไม่ไหวกับการที่เอาสังขารครูบาอาจารย์ไปเปรียบเทียบกับสุนัข ท่านเสียผลประโยชน์อะไร ท่านจะลงรู้ลงนะก็ยังคึกๆเหมือนเดิม เอออาจารย์เบียร์จะด่ายังไงก็แล้วแต่จะบอกว่าไปลงนะหน้าทองงมงายเออคนก็ไปลงนะเหมือนเดิม
เฉพาะมันมีคนแบบนี้ไง เฉพาะมันมีคนแบบนี้ไง มันก็ถึงได้เป็นแบบนี้ไง มึงคิดว่าใครเขาทำแม้แต่เขารู้แค่หนึ่งคนว่าเขาจะไม่หลงเข้าไปมันก็คือบุญ ทำไมไม่คิดแบบนี้ล่ะ สิ่งที่คุณทำเหมือนเดิมก็ทำไปเขาก็ไม่ได้ว่านี่เขาก็ไม่ได้ห้ามคุณทำที่ไหนล่ะ อย่าคิดว่าทำก็ทำไปใครทำมันก็ทำใครทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นแหละ นะถ้าจิต เป็นกุศลใจมีธรรมะนะ มันปล่อยเขาไปตามเวรตามกรรมของเขาคุณอยู่ไป พูดถึงไอ้นั่นเลยไอ้นี่เลยเราตั้งหน้าตั้งตาสอนดีกว่าเราว่า
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ที่มันจะเปลี่ยนไอ้ด้อมทุยที่บอกผมเลิกผมเลิกคือมึงอยากเลิกอยู่แล้ว มึงอยากเลิกเพราะอะไรมึงไปเจอหมอดูไม่ดี มึงไปเจอเขาหลอกมึงเสียเงินมึงเสียจนมึงไม่มีจะเสียแล้ว มึงหาทางลงเอาง่ายๆแค่นั้นเองมันถึงเลิก แล้วก็เลิกยังไงอ่ะให้เลิกแบบมีฟอร์มเขาเรียกเลิกแบบมีฟอร์มถอยแบบมีบันได เอาละเอาตรงนี้แหละถอย เอาตรงนี้แหละถอยนะคะ เพราะฉะนั้นมันมันไม่ใช่หรอกไปแก้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หรอกมันต้องรู้จัก รู้จักวางรู้จักปล่อยวาง บางครั้งเนี่ยเข้าใจนะว่าตัวเองเนี่ยเห็น สิ่งเหล่านี้แล้วก็เห็นคนที่ถูกหลอกเสียเงินเสียทองบางคนแล้วก็เกิดโทสะ อยากจะแก้ให้เขา เกิดโทสะอะไรเกลียดชังไอ้คนที่ทำให้เขาเสียเงินด้วยความ
มันไม่ดีแล้ว มันไม่ดีแล้วที่เขาจะแก้ไข จากให้คนเห็นผิดมันกลายเป็นเห็นถูกได้ แต่มาว่ามันดีนะแม้มันจะเข้าใจถูกแค่สิบคนยี่สิบคนร้อยคนก็ยังดีมันก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เขาได้ช่วยไหมล่ะมันก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เขาได้ช่วยไหมล่ะจงมองเห็นเจตนาที่เขาจะช่วยนะ อย่างอื่นที่มันจะเกิดขึ้นนะมันคือกรรมอยู่แล้วล่ะมันหนีกรรมไม่ได้หรอกคนนะแต่คิดว่ากรรมมันใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ เมื่อคนมันหนีกรรมไม่ได้เขาจะรู้เองนะว่าอะไรมันคืออะไรนะ
ประชาชนเนี่ยแล้วไปเกลียดชังคนที่ทำให้เขาเสียเงิน ก็เลยด่ากระทบไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายแก้ไม่ได้ วันก่อนอาจารย์ฟิล์มเพิ่งบอกว่าโอ๊ยด้อมคุยมาบอกว่า ฉันรายได้ตกแกโชว์เลยใน Shopee โชว์ปฏิทินห้าเพิ่งวันรับออเดอร์ไปห้าร้อยห้าร้อยเล่มห้าร้อยปฏิทินนะห้าร้อยชุดอะ ห้าร้อยกว่าด้วย แกเอาหลังบ้านมาโชว์เลยว่า คนยังมาอ่านเพจแกเหมือนเดิม ตอนแกเปิดไพ่ในแต่ละคลิปนะ คนก็ยังดูเหมือนเดิมคุณนัทยังดูเลย คุณนัทไม่ได้เข้าไปดูหรอกแต่ว่าพอ เปิดแล้วขึ้นฟีดข่าวก็เข้าไปกดดู แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็ตรงอย่างเช่น มีคลิปหนึ่งอาจารย์ปีแกบอกว่า โรคที่เป็นโรคเก่าหรือโรคเวรกรรม นะกำลังจะกลับมา เราจะเป็นตอนนั้นยังไม่ไอเลยนะ ไปยังไปพม่าเลยนะก่อนไปพม่าด้วยซ้ำไปนะยังไม่ไอเลยนะ พอดูคลิปนั้นกลับมาไปเวียดนามไปโดนพายุไอแล้วนี่เห็นไหมอันนี้
ไปเชื่อว่าเขาทักทายว่ามันจะไอก็ไอจริงๆอืมไอแล้วทำไงอ่ะให้หมอดูแก้ที่ต้องไปหาหมอ นะคุณนัทนะ จริงๆแล้วมีเรื่องแบบนี้เอง ให้เราคิดถึงประโยชน์นะเอาอัลกอริทึมช่วงนี้นะสอนดีกว่า อย่าเที่ยวไปแฝงไปว่ากันเลย คนเรามันทำผิดพลาดกันได้มันปรับปรุงแก้ไขกันได้ ต้นคด ปลายมันตรงมันยังมีต้นตรงปลายคดมันใช้ไม่ได้ ให้ทุกคนที่เป็นนักวิชาการนะ ให้คิดมากๆว่าเอาประโยชน์ซะก่อนนะ โทษนะเป็นเป็นกรรมเมื่อกรรมมันมาถึงมันก็จะสำแดงเองมันนั่นแหละ
แล้ววันก่อนเพิ่งดูว่าวันก่อนเพิ่งดูว่าภายในหกวันนี้จะได้รับคำเชิญไปงานเอานี่ได้รับเรียบร้อยแล้วนะ ได้รับถึงสองงานเลยนะ เป็นเป็นงานที่ ของเพื่อนสามีเป็นงานของกรมงานหนึ่งอีกงานหนึ่งไม่บอก เป็นงานคนมีชื่อเสียงนะคะ พูดไปรู้จักหมด ได้รับเชิญเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่ในช่วงหกวันพอดูคลิปอีกวันนึงก็ได้รับเชิญเลย มันก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ถ้าเราดูแล้วเราถามว่าเรารู้อย่างนี้มันงมงายไหมมันมันไม่ใช่การงมงาย มันไม่ใช่เรื่องที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะไปกำจัดอ่ะมันกำจัดไม่ได้หรอกถ้ากำจัดได้เนี่ย
เอาจริงๆเขาบอกว่าไม่งมงายกับการดูหมอดูนะ เราอยากไปรู้อนาคตเพื่ออะไร เราจะไปแก้ไขอนาคตได้ไหม คิดถึงก่อนสิ อืม ถ้าเราไม่มุ่งหางานงานมันจะมาเองต้องไปพึ่งหมอดูใช่ไหม แต่มาว่ามันไม่ใช่นะอย่าดึงคนเข้าไปงมงายนะแต่สอนธรรมะมันไม่ให้ใครคนงมงายนะจะบอกให้ใครมีใครสอนธรรมะแล้วไม่ให้คนงมงายเลยไม่ใช่อย่าพากันดึงเข้าไป ในวันดูตรงนั้นนะ ให้พยายามดึงคนออกมา อยากเห็นผิดให้มันเห็นถูก
ดูแล้ว สองพันกว่าปีเนี่ย ตั้งแต่พระพุทธเจ้าอุบัติตรัสรู้จนกระทั่งปรินิพพาน หมอดูต้องไม่มีแล้ว ถูกไหมเนี่ยหมอดูก็ยังมี ลงหน้าหน้าทองปลุกเสกเลขยันต์ต้องไม่มีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังมี บางคนบอกว่าเอาแล้วเราจะไม่ทำอะไรเลย ก็ให้ความรู้ไง ให้ความรู้กับคนไปเรื่อยๆให้
ให้ความรู้กับคนไปเรื่อยๆโดยที่ตัวเองสอดแทรกว่าการไปดูหมอมันแม่นไม่ใช่นะคุณนัท มันต้องสอนให้คนพึ่งตัวเองดิ แต่จริงๆแล้วคนสอนคนนี่มันต้องบอกให้พึ่งตัวเองให้ตัวเองคิดแนวใหม่ๆที่จะออกจากทุกข์ได้ เขาเป็นทุกข์เรื่องอะไรในความคิดของเขาเขาออกจากพะวงภวังค์ความคิดเขาไม่ได้ มันต้องชี้แนวทางให้เขาว่าเฮ้ย สิ่งไม่ดีจากความคิดทิ้งไป นะต้องบอกเขาว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันอาจจะหลอกลวงเราได้เราจะไปเชื่อให้มีสติให้ตั้งมั่นในสติก่อน อ่าแล้วค่อยทำอะไรลงไปนะชี้เหตุและผล ไปดูหมอดูก็บอกว่าเออถ้าไปดูแล้วนี่ มันเป็นอนาคตมันจะแก้ไขอนาคตได้ไหมจะไปรู้ล่วงหน้าเพื่ออะไร แต่ทำไมไม่บอกว่าการไปดูหมอดูมันต้องเสียเงิน
ให้ความรู้กับคนไปเรื่อยๆให้ความรู้กับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมนี่มีข่าวมาอีกแล้วหมอดูไปหลอกลวงเขาอีกแล้ว เราก็ให้ความรู้ไปเรื่อยๆว่าหมอดูที่ดีเป็นยังไงหมอดูที่ไม่ดีเป็นหมอดูที่ดีก็มีนะอย่าไปปฏิเสธอย่างเช่นท่านอัญญาโกณฑัญญะนี่ท่านก็เป็นหมอดูที่ดี หมอดูที่ดีที่อยู่ในศีลธรรมก็มีอย่าไปปฏิเสธอย่าไปเหมารวมทนายความ มีในทุกๆอาชีพในตำรวจมีไหมมี มีหมดทุกอาชีพไม่มีอาชีพใดไม่มี มีทุจริตคอร์รัปชันรับสินบน คดโกง ดังนั้นคนไม่ดี ไม่เกี่ยวกับอาชีพ ไม่เกี่ยวเลย ทำลายอาชีพไม่ได้แปลว่าทำลายคนไม่ดีไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้แล้วก็อย่าไปคิดทำร้ายใครเลยอย่าไปคิดทำลายอาชีพของใครเลยช่างเขาเถอะ เขาจะทำอะไรก็ช่างเขาเถอะ เราก็มีหน้าที่
คำว่าช่างเขาเถอะหรือช่างเขาเถอะนี่แหละถ้าคุณนัท ฟังคำนี้แล้วช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะ คุณนัทจะโดนคำอะไรมาช่างเขาเถอะคุณนัทจะสบายแต่มาจะบอกให้ แต่เมื่อคุณนัทยังก้าวผ่านคำเล็กๆน้อยๆไม่ได้คุณนัทจะไม่สบาย นะเรื่องจริงนะขอเตือนสติ ให้คิดได้ว่าเออเราจะก้าวขาข้ามมันไปยังไงนะ คุณโยม
อะไรที่เราบอกสอนไปตามหลักธรรมให้ปัญญาไปตามหลักธรรมให้เขาคิดได้เองทั้งคนทำทั้งคนที่ทำอาชีพนั้นทั้งคนที่เข้าไปใช้บริการอาชีพนั้น นะคะเราก็สอนให้หลักธรรมไปแค่นั้นเองอย่าไปไอ้นี่เลยเพราะสุดท้ายแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก ต่อให้อาจารย์เบียร์สอนแบบนี้อีกสิบปีก็ทำให้หมอดูหมดประเทศไม่ได้ ทำให้คนเลิกดูหมอไม่ได้ ทำให้คนเลิกฮวงจุ้ยไม่ได้ ไม่ได้ทำไม่ได้ เนี่ยดูที่ด่ามากี่เดือนแล้วเนี่ยไม่เห็นแต่หมอดูหายยอดเขาไม่เห็นตกเลยไม่เห็นทำอะไรเขาได้เลย ด่าคนขายพระเครื่องหาประโยชน์จากพระเครื่องทุกวันนี้เขาก็ยังมีตลาดพระเครื่องเขาก็ยังตั้งราคาซื้อขายตัดราคาเหมือนเดิม
ของพวกนั้นน่ะมันเป็นของเล่นของคนรวย คนมันรวยมันทำอะไรมันไม่ผิดหรอก เพราะอะไรเงินเขามีเยอะ เขาจะตั้งเขาจะปั่นแค่ไหนก็ได้ มันเป็นของเล่นของคนรวย ส่วนคนจนๆนะอย่าดิ้อย่าหลงเข้าไปเล่นเป็นอันขาด ให้ทุกคนมีสติคนที่ไม่มีตังค์นะอย่าลี้เข้าไปเรื่องเลยเรื่องแบบนี้ คุณจะเสียเงินฟรี มันต้องให้สติเขาแบบนี้สอนนะไม่ใช่ว่า คือเขาพูดมีคนเชื่อแค่สิบคนยี่สิบคนมันคือประโยชน์ให้คิดถึงประโยชน์สิ โยมเบี้ยมันก็ไม่ได้ไปคิดว่ามันจะไปพูดถึงขนาดนั้น มันเป็นก็เป็นคอนเทนต์มันอาจจะพูดเลยไปลามไปนิดนึง ให้อภัยกันได้โยม
เป็นวิธีนี่แหละปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นจากตรงนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นจากตรงนี้ไม่ใช่เรื่องอิจฉา ไม่ใช่เรื่องสมัยตอนครูนัทไปดีเบตครูนัทก็โดนประจำข้อหาหิวแสง ครูนัทก็บอกว่าฉันไม่เคยหิวแสงเลยแล้วฉันบอกเลยฉันมารายการนี้ฉันดีเบตครั้งนี้ครั้งเดียว และจะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อไหนด้วย เพราะฉันไม่สนใจ ฉันดีเบตฉันครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วฉันจบ เพราะฉะนั้นฉันไม่ได้หิวแสงสองฉันอิจฉาฉันอิจฉาทำไมอ่ะ ทำไมคนจบปริญญาเอกเป็นทนายความจบเนติบัณฑิตประสบความสำเร็จในการศึกษาทุกด้าน อะไรที่ว่าสูงสุดอะไรที่ว่าดีสุดฉันคว้ามาหมดแล้ว ฉันคว้ามาอยู่ในมือทั้งสิ้น ฉันจะไปอิจฉาทำไม ไปอิจฉาเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์ฉันก็เป็นอาจารย์ฉันเป็นอาจารย์ตาตั้งเลยจ้ะ เป็นอาจารย์
มันเป็นโลกธรรมแปดของคนทำคลิปมันต้องโดนอยู่แล้วแหละ
กลายเป็นปริยัติงูพิษ เป็นปริยัติที่หมายเอาไปฉกคนอื่นเขาเอาไปทำร้ายคนอื่นเขานี่คือปริยัติงูพิษ นะคะใช้ปริยัตินั้นในการเป็นหอก นะคะในการเป็นหอกไปทิ่มแทงผู้อื่นเขาโดยใช้ปากของตัวเองขับเคลื่อนหอกนั้นออกไป ปริยัตินั้นก็กลายเป็นปริยัติงูพิษเพราะไม่ตั้งจิตในเมตตาในกรุณาในความเอ็นดู เวลาแสดงธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้หลายหลายพระสูตรมากเลยนะ ว่าตถาคตแสดงธรรมเนี่ยด้วยความเอ็นดูแก่หมู่สัตว์
ได้นะชีวิตจะสบายขึ้นนะเด้อสอนไปเถอะสบายขึ้นนะเด้อสอนไปเถอะ
การมหาวิทยาลัยเป็นอาจารย์โดยเป็นอาจารย์โดยระบบการศึกษาเลย แล้วจะไปอิจฉาทำไม เสียผลประโยชน์ฉันไม่ได้ขายอะไรเลย ฉันไม่ทำมาหากินอะไรเลยต่อให้ฉันเก็บคุยใส่ใส่ตู้ไม่ว่าความแล้วด้วยฉันก็ไม่อดตาย ไม่มีทางอดตายไม่รู้จะทำยังไงให้ชีวิตนี้อดตายไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ ถ้ายังใช้เงินแบบนี้นะยังดูแลยังดูแลสถานการณ์ทางการเงินของครอบครัวแบบนี้ไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่ฟุ่มเฟือยไม่ไม่ไม่โลภเอาเงินไปต่อเงินเอาลาภไปต่อลาภแบบนั้นไม่โลภแบบนั้นเราก็ไม่มีไม่มีทางที่จะไม่มีจะกินเป็นไปไม่ได้ ทุกวันนี้ก็มีเงินเก็บมากมายพออยู่ มีที่มีทางมีบ้าน มีรถไม่มีหนี้เลยหนี้ก็ไม่มีแม้แต่บาทเดียวก็ไม่มี หนี้หนี้สินคุณนัทไม่มีเลยนะ บาทเดียวก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะไป เสียผลประโยชน์อะไรไปอิจฉาทำไม อิจฉาเรื่อง เอฟ ซี เหรอ เอฟ ซี น้อยเหรอไม่คือใครติดตามคุณนัทก็จะรู้ว่าคุณนัทไม่ได้แสวงหาในเรื่อง เอฟ ซี อะไรทั้งสิ้น ไม่ได้แสวงหาอะไรเลย ใช้ชีวิตแบบปกติ เพราะฉะนั้นข้อหานี้ไม่ถูกแล้วค่ะ
ทำไมคนมันถึงคิดแบบนั้นเหรอ แต่ก่อนนะโยมไม่ได้ออกมาสอนก่อนไง เพราะมันมีคนตื่นทำแล้วมันถึงมีคุณนัท เขาถึงคิดแบบนั้น ใครก็คิดได้แบบนั้นนะ เออถ้าเราสอนก่อนเลย มาตั้งโน้มตั้งนานแล้ว และสิ่งที่ โยมเบียร์เกิดขึ้น แล้ว คุณโยมมามาตอบมาว่าอย่างนี้ใช่ แต่คนที่เพิ่งรู้จักคุณนัททุกคนเลย เพราะโยมเบียร์นี่แหละเพราะมาดีเบตนี่แหละ คนมันก็คิดได้ว่าอ๋ออาจจะมา หิวแสงนี่มาเกาะเขาแบบนี้แหละคนมันคิดได้ ข้ามไปเถอะ
อย่าไปพยายามยัดเยียดให้ใครเลย ด้อมทุยก็เวลามาก็ถามอะไรเงี้ย บอกอิจฉาตรงไหน ฉันไม่ดี ฉันดีน้อยกว่าเขาตรงไหนเอางี้ดีกว่า ฉันดีน้อยกว่าเขาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามไปก็ไม่เห็นมีใครตอบได้ อ่ะเดี๋ยวมาคุยตอบคำถาม
สิ่งที่โยมมีน้อยกว่า โยมเบียร์ใช่ไหม ความพยายาม คุณต้องพยายามมากกว่านี้ พยายามสอนให้มันดีกว่านี้ พยายามอย่าสอนคนให้งมงาย พยายามสอนให้คนออกจากความเห็นผิด เก่งพระไตรปิฎกเดินหน้า สอนพระไตรปิฎกไป ในเมื่อยังกลับวนมาวนเวียนอยู่กับคนคนเดียวจะมาสอนแต่คนเก่ง คนที่เขาไม่รู้จักมีอีกเยอะแยะคนอื่นที่ไม่รู้เลยมีอีกเยอะแยะ เจาะกลุ่มเป้าหมายเข้าไป อย่าพยายามสอนคนที่มันรู้เรื่อง มันอาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่มันรู้มันก็เถียง คนที่ไม่รู้ทำอีกเยอะแยะอย่ามัวมาสนใจกัน ถ้าคิดจะเป็นนักวิชาการตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาสอนไปเลย สุดท้ายนี้ก็คงจะบอกได้แค่ว่า พยายามอยากสอนคนเก่ง ให้เราตั้งหน้าตั้งตาสอนคนที่ไม่รู้จักกัน ที่ไม่รู้จักเรื่องธรรมงธรรมะเลยพยายามสอนคนกลุ่มนู้นดีกว่า พยายามอย่าเอาความรู้นี่ มาเปรียบเทียบกัน เพราะภูมิธรรมของคนแต่ละคนมันอยู่ในใจ มันไม่ได้อยู่ที่หนังสือ ใครจะสอนตามหนังสือทุกคนสอนได้หมดใครจะพูดเรื่องพระไตรปิฎกเปิดหนังสืออ่านทุกคนอ่านได้หมด แต่เมื่อเปิดหนังสือตรงนั้นแล้วเราเข้าใจแล้วเอาไปปฏิบัติได้ไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าสอนแบบครูสอนอีกหนึ่งสอนแล้วทุกคนต้องเอาไปสอบไปทำคะแนน สอนแบบโยมเบียร์คือสอนให้ใช้ชีวิตสอนให้ใช้ใช้แนวคิด นะฝากไว้ด้วยทุกคนนะนักวิชาการนะ ไม่ว่าจะเป็นใครแหละที่มาคิดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรกันมาคุณมีสิทธิ์สงสัย แต่พวกคุณไม่มีสิทธิ์ไปกล่าวหาเขา ฝากเตือนสติไว้ทุกคนได้นะ